วันนี้เราจะมาทำเส้นหมี่ราดหน้ากันนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรเต็มก็ไปดูที่ช่องอร่อยนัวกับตะวันได้นะคะ มาดูวิธีทำต่อเลยค่ะ ผัดเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำน้ำราดเส้นหมี่กันเลยนะคะ นำหมูที่เราหมักไว้นำมาผัดพอได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไป เติมเครื่องปรุงลงไปนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่แครอทใส่คะน้าลงไป แป้งมันผสมน้ำเทลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำแป้งสุกค่ะ เสร็จแล้วไปกินกันเลยค่ะ